อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้เป็นคณิตศาสตร์คาบที่ ห้าสิบเอ็ด นะคะสำหรับคณิตศาสตร์ป .ห้า อยู่ที่เรื่องการหาผลคูณของทศนิยมกับทศนิยมโดยการตั้งคูณ วันนี้จะใช้วิธีการตั้งคูณค่ะ ซึ่งตรงกับแบบฝึกหัด สองจุดแปด หน้าที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งมีตัวอย่างมีมีแบบฝึกหัด หก ข้อด้วยกัน ครูจะทำให้นักเรียนเป็นตัวอย่างหนึ่งข้อนะคะ มาดูกันเลย อ่ะ ข้อที่ห้าแล้วกันนะคะ ข้อที่ห้า ขั้นแรกนักเรียนเขียนวิธีทำเลยค่ะ วิธีทำ จากโจทย์เลยค่ะนักเรียน โจทย์คือเท่าไหร่คะ ตัวตั้งเป็น สิบจุดหกห้า เพราะอะไรคะ เพราะเป็นการตั้งคูณนะคะ วางตัวตั้งเลย คูณอยู่ระหว่างบรรทัด อ่ะ คูณ เครื่องหมายคูณนะคะ คูณกับ สามจุดสอง นะคะ เราวางชิดขวาก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ ค่อยใส่ ค่อยใส่ทศนิยมนะคะ ตอนนี้วางให้ชิดขวาไว้ก่อนเลย ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นที่ตัวคูณค่ะ คราวนี้นักเรียนคูณทีละจำนวน เอาสองคูณห้าก่อนนะคะ สอง ห้า สิบ ใส่ศูนย์ ทดหนึ่ง สองคูณหก สอง หก สิบสอง บวกอีกหนึ่ง เป็นสิบสาม ใส่สาม ทดหนึ่ง สองคูณศูนย์ เป็นศูนย์ บวกอีกหนึ่ง เป็นหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นี่เลยนะคะ เรายังไม่ต้องใส่ทศนิยมในบรรทัดนี้ค่ะ ต่อไป ครูต้องการให้นักเรียนเห็นชัดนะคะ ต่อไป สาม สาม เนี่ยมีเลข มีตัวตามหลังอยู่หนึ่งจำนวน แสดงว่าใส่ศูนย์หนึ่งตัวก่อนเลยค่ะ แล้วก็เอา สามคูณห้า สาม ห้า สิบห้า ใส่ห้าทดหนึ่ง สาม หก สิบแปด บวกอีกหนึ่ง เป็นสิบเก้า ใส่เก้าทดหนึ่ง สามคูณศูนย์ เป็นศูนย์ มีอยู่หนึ่ง ทดไว้หนึ่ง ก็ใส่หนึ่ง ใส่ตรงกันนะคะ คำตอบในแต่ละบรรทัด สามคูณหนึ่ง เป็นสาม คราวนี้รวมค่ะ รวมสองบรรทัดนี้เข้าด้วยกัน เราคูณจนหมดแล้วนะคะ คูณสองแล้วคูณสามแล้ว ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นก่อนค่ะ คราวนี้ก็เอามาบวกกันได้เลย ศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ สามบวกห้าเป็นแปด หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง หนึ่งบวกสองบวกอีกหนึ่งเป็นสี่ และสามดึงลงมาเลยค่ะ ได้คำตอบแล้วนะคะ แต่ยังไม่ถูกต้องเพราะเป็นการคูณทศนิยม ก่อนที่เราจะใส่จุดได้เราต้องมานับทศนิยมก่อนค่ะ ด้านหน้า สิบจุดหกห้า เป็นทศนิยม สอง ตำแหน่งนะคะ ด้านหลัง สามจุดสอง หลังจุดมีหนึ่งตัว หนึ่ง สอง สาม เป็นสามตำแหน่งค่ะ เราก็นับจากขวามาซ้ายนะคะ หนึ่ง สอง สาม สามตำแหน่งนั่นเองค่ะ เราก็จะใส่จุดตรงนี้นะคะ เราก็จะใส่จุดระหว่างเลขสี่กับเลขศูนย์ ขีดเส้นใต้สองเส้น แสดงว่าเป็นคำตอบ และตอบด้วยเลขไทยอีกครั้งค่ะ ตอบ สาม สิบสี่ จุด ศูนย์ แปด ศูนย์ ที่ตอบอย่าลืมขีดเส้นใต้ด้วยนะคะ